สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวเอ่อเรื่องราวการเอาชีวิตรอดที่ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ของผู้หญิงคนหนึ่ง จากชีวิตภรรยาทูต สู่การเป็นนักโทษในยุคเขมรแดง
ค่ะ เรากำลังพูดถึงคุณยาสุโกะ นะอิโตะ สตรีชาวญี่ปุ่นที่มีบันทึกเอ่อประสบการณ์ส่วนตัวที่โหดร้ายมากๆในช่วงนั้นไว้
ครับ ข้อมูลเราก็มาจากข้อความที่พูดถึงเรื่องของเธอเนี่ยแหละ ลองนึกภาพตามนะครับ ชีวิตครอบครัวที่แบบดูเหมือนจะ perfect เลยนะ แต่งงานกับท่านทูตกัมพูชา โสทันลัน มีลูกๆ
ค่ะ ใช้ชีวิตในแวดวงการทูตอะไรแบบนั้น
ใช่ครับ แต่แล้ววันหนึ่งเอ่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ทุกอย่างก็พังทลายลง เมื่อเขมรแดงบุกเข้ามายึดพนมเปญ
อืม
แล้วการอพยพออกจากเมืองหลวงนี่คือเกิดขึ้นทันทีเลย ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะไปไหน เธอกับสามีแล้วก็ลูกสาวคนหนึ่งที่เป็นลูกติดสามีก็ต้องทิ้งทุกอย่าง
ค่ะ ส่วนลูกชายติดสามีอีกสองคนที่เป็นทหารก็คือขาดการติดต่อไปเลย
ครับ นั่นคือจุดเริ่มต้นของฝันร้ายเลยนะ หนึ่งพันห้าร้อย วันหลังจากนั้น
ใช่ค่ะ คือสิ่งที่น่าสนใจนะ ตอนนั้นบรรยากาศมันซับซ้อนเหมือนกันนะคะ เพราะว่าหลังสงครามกลางเมืองที่มันนาน ห้า ปีเนี่ย พอเขมรแดงเข้ามา คนไม่น้อยเลยนะที่รู้สึกโล่งใจ
อ๋อ คิดว่าจะสงบแล้ว
ใช่ค่ะ คิดว่าบ้านเมืองจะสงบสุขเสียที แต่ปรากฏว่ามันกลับตาลปัตรไปหมดเลย พอเขมรแดงยึดพนมเปญได้ไม่กี่ชั่วโมง ก็เริ่มไล่คนออกจากเมืองแล้ว
ครับ บังคับให้อพยพไปชนบท
ค่ะ เริ่มแผนปฏิรูปสังคมแบบสุดโต่งของเขาทันทีเลย
แล้วความโหดร้ายมันก็เผยตัวเร็วมาก มีอยู่เหตุการณ์หนึ่งที่ผมอ่านเจอแล้วแบบ สะเทือนใจมาก คืนที่ครอบครัวคุณยาสุโกะไปอาศัยนอนในโรงงานปูนร้าง
อืม ค่ะ
สามีเธอได้กลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงมาก ก็เลยออกไปดู แล้วสิ่งที่เจอคือ โอ้โห
เป็นกองศพใช่ไหมคะ
ใช่ครับ กองศพมหึมาเลย ถูกทิ้งไว้ในเตาเผาอีก เป็นศพทหารฝ่ายรัฐบาลเก่าที่โดนฆ่าหมู่
ค่ะ แล้วศพมันเยอะมากจนล้นออกมานอกเตาเลยนะ
ครับ มันเป็นหลักฐานแรก ๆ เลยที่ตอกย้ำว่าสิ่งที่กำลังเจอเนี่ย มันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนรัฐบาลธรรมดาแล้ว
มันคือสัญญาณของยุคทมิฬจริง ๆ
ใช่ครับ ตลอด หนึ่งพันห้าร้อย วันหลังจากนั้น คุณยาสึโกะก็ต้องเจอแต่ความตายรอบตัว คนป่วยตาย อดตาย หรือไม่ก็ถูกฆ่า
ค่ะ ที่เจ็บปวดที่สุดก็คือต้องเห็นสามีแล้วก็ลูกชายทั้งสองคนเสียชีวิตไปต่อหน้าต่อตาเลย
โห มันยากจะจินตนาการจริง ๆ นะครับว่าในสภาพแบบนั้นเนี่ยจะเอาชีวิตรอดมาได้ยังไง มันต้องมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คนคนหนึ่งยังสู้ต่อได้สิ
ประเด็นสำคัญอย่างหนึ่งเลยนะคะ คือเรื่องการเอาตัวรอดในยุคเขมรแรง คือระบอบนี้เขาจ้องจะกำจัดคนที่เขาเรียกว่าศัตรูทางชนชั้น หรือพวกปัญญาชน
อ๋อครับ
ซึ่งก็รวมหมดเลยข้าราชการเก่า ครู หมอ หรือแม้แต่คนที่แบบรู้ภาษาต่างประเทศ
อ๋อทำไมล่ะครับ ทำไมต้องกำจัดคนกลุ่มนี้
เพราะเขมรแรงมองว่าคนกลุ่มนี้เป็นภัยต่ออุดมการณ์ปฏิวัติของเขาอะค่ะ เป็นตัวแทนสังคมเก่าที่ต้องทำลายทิ้งให้หมด
แปลว่าตัวตนของคุณยาสุโกะเอง ทั้งการเป็นคนญี่ปุ่นเป็นภรรยาทูตนี่คืออันตรายสุดๆเลย
อันตรายถึงชีวิตเลยค่ะ ดังนั้นเนี่ยวิธีรอดที่สำคัญที่สุดของคุณยาสึโกะก็คือการลบตัวตน
ลบตัวตน
ใช่ค่ะ เธอต้องปิดบังว่าเป็นคนญี่ปุ่น แล้วก็ต้องแกล้งทำเป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดาที่ไม่รู้หนังสือ อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ตลอดเวลาเลย
โห ต้องแสร้งทำตลอดเวลา
ค่ะ เพราะถ้าเปิดเผยตัวตนหรือความสามารถอะไรออกมานิดเดียว อาจจะหมายถึงความตายได้ทันที มันไม่ใช่แค่โกหกธรรมดานะคะ มันคือการแสดงละครเพื่อเอาชีวิตรอดไปวันๆเลย
การต้องใช้ชีวิตอยู่กับการเสแสร้งตลอดเวลาท่ามกลางความโหดร้ายความสูญเสีย โห มันต้องใช้พลังใจเยอะมากๆเลย แล้วอะไรล่ะครับที่ทำให้เธอยังมีความหวังอยู่ได้
ในบันทึกของเธอมีพูดถึงสิ่งหนึ่งนะคะ ที่เหมือนเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจไว้ คือเหมือนเธอได้ยินเสียงกระซิบในฝัน
ครับ
ค่ะ เป็นเสียงจากบุคคลที่เธอรัก บอกว่าอีกไม่นานจะได้กลับบ้าน
อ๋อ
แม้มันอาจจะฟังดูเหมือนแค่ความฝันนะคะ แต่ว่าในสภาวะที่มันสิ้นหวังขนาดนั้น เสียงเล็กๆ แค่นี้แหละ กลายเป็นพลัง เป็นความหวังเดียวที่ทำให้เธอยังมีแรงก้าวต่อไป
เป็นเหมือนกลไกทางจิตวิทยาเพื่อเอาตัวรอด
ใช่ค่ะ คิดว่าเป็นแบบนั้นเลย ที่ช่วยให้คนเราผ่านช่วงเวลาที่มันเลวร้ายสุดๆ ไปได้
แล้วสุดท้ายคุณยาสุโกะก็รอดกลับมาถึงพนมเปญได้จริง ๆ แต่เธอก็เป็นแค่ส่วนน้อยมากๆ ใช่ไหมครับ ของคนที่รอดชีวิต
ใช่ค่ะ เป็นส่วนน้อยมาก ๆ ต้องไม่ลืมว่าโศกนาฏกรรมครั้งนี้ หรือที่เราเรียกว่าการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในกัมพูชาเนี่ยพรากชีวิตคนไปประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ถึง สอง ล้านคนเลยนะ
เกือบหนึ่งในสี่ของประชากรตอนนั้นเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เกือบเกือบหนึ่งในสี่เลย คนส่วนใหญ่ไม่มีโอกาสได้กลับบ้านเหมือนที่คุณยาสุโกะฝันไว้
อืม เรื่องราวของคุณยาสุโกะนาอิโตะนี่ก็เลยเป็นมากกว่าแค่บันทึกส่วนตัวจริง ๆ มันเหมือนเป็นหน้าต่างบานเล็กๆ ที่เปิดให้เราเห็นภาพความโหดร้ายของระบอบเขมรแดงได้ชัดเจนมาก
ค่ะ แต่ในขณะเดียวกันมันก็สะท้อนให้เห็นถึงความทรหด ความเข้มแข็ง สัญชาตญาณการเอาตัวรอด แล้วก็พลังใจที่ไม่ยอมแพ้ของมนุษย์จริง ๆ แม้จะอยู่ในจุดที่แบบตกต่ำที่สุด มืดมนที่สุดแล้วก็ตาม
ครับผม
จริงๆ เรื่องนี้นึงก็ทิ้งคำถามสำคัญให้เราคิดต่อนะคะ ว่าเรื่องราวส่วนบุคคลแบบนี้เนี่ยมันช่วยให้เราเข้าใจความหมายแล้วก็ผลกระทบที่มันลึกซึ้งของการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ได้ต่างจาก หรืออาจจะมากกว่าการรับรู้ผ่านแค่ตัวเลขสถิติผู้เสียชีวิตอย่างเดียวได้ยังไงบ้าง
ครับ เป็นคำถามที่น่าคิดมาก
แล้วบทเรียนจากความทรงจำที่มันเจ็บปวดขนาดนี้ มันสอนอะไรเราเกี่ยวกับคุณค่าของสันติภาพ การเคารพสิทธิมนุษยชน แล้วก็การป้องกันไม่ให้เรื่องน่าเศร้าแบบนี้มันเกิดขึ้นซ้ำอีกในโลกปัจจุบันได้บ้างไหมคะ